สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนบอนที่สวยตรงปกของแท้มาแล้วจ้าจะส่งมาเหมาไปรษณีย์50 บาทส่งด่วนจีไปรษณีย์จ้าครับพี่3ต้นเรามีโปรส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยจ้า 064-931-0997 สวัสดีวันหยุดด้วยนะครับพี่ๆวันนี้วันหยุด หยุดต่อเนื่องนะเสาร์อาทิตย์จันทร์วันนี้ครับพี่เนาะก็ หยุด ยาวๆกันไปอีกหนึ่งวันมาครับพี่มาชมบอนสีสวยๆ กันจะวันนี้ไปกันที่เริ่มกันที่ต้นนี้เลยครับพี่ไปกันเลยไปกันเลยเราไม่รีรอและไม่รอรีครับผมต้นนี้ครับผมมณีเมขลาด่างสวยๆครับพี่ฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงฮาร์ปทั้งสองใบเลยนะครับหลอดใหม่ก็มาแล้วเด้อมณี เมขลา200 บาทครับผมด่างสวยๆเลยจ้ะต้นนี้ ไม้หน้าส้มกันหน่อยครับพี่คุ้มซับครับผมพื้นใบกัดส้มแล้วก็ป้ายเขียวป้ายเขียวที่ขอบใบนะครับพี่คุ้มซับเนาะ คุ้มซับป้ายคุ้มซับป้าย150 บาทจ้ะ คุ้มซับป้ายนี่เลยหน้าส้มสวยๆครับผมหน้าหวานกันหน่อยหน้าหวานหน้าหวานหน้าหวานนี้จ้ะพรรัตนะหน้าหวานหวานพรรัตนะหน้าหวานหวาน150 บาทจากกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วนะครับผม แล้วก็จะมีสาวนครชัยศรีนี่เลยครับพี่หน้านี้ก็สวยนะสาวนครนี่คือก็เป็นไม้ฉายาเดียวกับ ศิลาหุ้มทองนะพี่ไม้พันหน้า เขาจะมีปกติหน้าพื้นชมพูใช่ไหมด่างชมพูอันนี้พื้นใบเขียวด่างชมพูอีกทีมันก็จะแบบแผงไปหลายหน้าเนาะนี่เลยจ้ะสาวนครชัยศรีต้นนี้สวยๆเลยครับพี่เขียวด่างชมพูตัด150 บาทจ้ะ สาวนครชัยศรีนี่เลยแผงสวยจ้ะ นี่ไม้พันหน้าไม้พันหน้าครับพี่แล้วก็จะมีต้นนี้รักเอ่ยรักเอ่ยรักเลยก็แล้วกันหันนะ150 บาทจ้ะรักเอ่ยด่างสวยๆกระดูกแดงเข้มเข้มครับพี่กระดูกแดงเข้มเข้มเนาะ ใบกลมชมพูนี่เลยสีการนะจ๊ะพิเศษแห่สีกาญจนาภิเษกครับพี่200 บาทจะใบกลมนี่เลยด่างน่ารัก ตะมุตะมิครับพี่ด่างทุกใบด่างทุกใบไม่มีหลุดเลยครับพี่สีกาญจนาภิเษกเจน2หน้าชมพู สวยเข้มปัดสวยเข้มปัดนะ ด้านในนู้นก็จะเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับผมเศรษฐีเงินล้านเนาะกระถาง6 นิ้วครับพี่กระถาง6 นิ้วเศรษฐีเงินล้าน100 บาทจ้า แล้วก็จะมีนพเก้านพเก้าครับพี่เด้ยหน้าชมพูหวานเลยตัวนี้หน้าสวยหน้าสวยครับพี่นี่เลยครับผมหน้าชมพูสวยหวานฉ่ำ นพเก้ามี2ต้นนะครับพี่นี่จ้ะมี2ต้นในกระถางเด้อน้องปลูกคู่ทำฟอร์มกอไว้ให้เรียบร้อยแล้วน้องนพเก้าต้นนี้150 บาทครับพี่นี่เลยหน้าชมพูสวยเข้มหวานฉ่ำๆมี2ต้น ในกระถางนะครับผมมี2ต้นในกระถางเนาะนี่เลยจ้า ต้นนี้นี่ด่างปลาคาร์ฟหวานใบกลมครับผมเป็นลูกไม้พาของทั้งสวนนะครับพี่จริงๆผมอยากตั้งชื่อต้นนี้และตอนนี้บอกเลยว่า สวยจัดนี่เลยประหลัดบอกพาออกมานี่คือด่างชมพู สวยหวานมาก250 บาทครับพี่ต้นนี้250 บาท เป็นลูกไม้ด่างปลาคาร์ฟนะครับพี่เนาะด่างปลาคาร์ฟ ใบกลมด่างชมพูสวยๆนี่จ้ะนี่จ้า ด่างเหลืองทองครับพี่รอเม็ดสีมาตอนโตสวยมากเด้อตอนนี้หลอดใหม่ก็มาแล้วครับตัวทศกัณฐ์ลงสวนทศกัณฐ์ลงสวน ไม้แร่ item สวยๆครับพี่700 บาทจากกระถาง6 นิ้วทศกัณฐ์ลงสวนด่างเหลืองทองมาแบบนี้แบบนี้เลย รักเอ่ยเจอสวยอีกขึ้นอีกครับพี่รักเอ่ยรักเอ่ยต้นนี้อ่ะ150 บาทครับพี่รักเอ่ยต้นที่2เนาะต้นที่2ใส่ number ไว้ให้เลือกได้จ้ะ รักเอ่ยรักเอ่ยต้นที่2ครับผม น้ำมังนนหน้าสวยชมพูหวานฉ่ำหน้าชมพูสวยครับพี่100 บาทจ้ะณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ แล้วก็เดี๋ยวผมเล่นกันนะพี่เอาที่ฟอร์มสวยๆที่ขึ้นได้แล้วแจ่มๆเนาะเอาโวดีกว่าโวก็สวยต้นนี้นี่ ดำแดงตัดกันสวยๆครับพี่โวเคโนกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วโวเคโน นี่เลยครับพี่สวยๆ150 บาทจ้ะ โวเคโน สวยๆแจ่มๆน้ำมังนนเจอสวยอีกหนึ่งต้นครับพี่ต้นนี้นี่เลยนี่ นะครับครึ่งเลยน้ำมังนน100 บาทต้นที่2นะครับผมต้นนี้เนาะ น้ำมังนน100 บาทต้นที่2ต้นที่2 น้ำมังนนเหมือนกันครับพี่ต้นนี้เป็นหน้าแผงนะครับผมน้ำมังนนแผงเนาะ100 บาทจ้ะนี่เขาจะด่างออกขาวชมพูนะครับพี่เนาะแล้วก็ด่างออกเหลืองทองชมพูเหลืองทองนี่จ้ะใบล่าสุดเขาใบล่าสุดเขาณเมืองนนท์แผงต้นนี้100 บาทจ้า มีวิมานดินวิมานดินนี่จ้ะวิมานดินนี่เลย เปิดหน้าให้สวยมาแล้วครับพี่วิมานดิน100 บาทจ้ะกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้ว เซ ต้นนี้ครับผมเศรษฐีไม่ใช่ไม่ใช่เศรษฐี <laughs> ขอไปปราสาททองปราสาททองแผงปราสาททองแผงป้ายแดงนะครับผมป้ายแผงเพื่อนใบเขียว ป้ายแดงถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ผมจะขึ้นเทียบตัวอย่างให้ดูนะว่าปราสาททองหน้าเดิมเป็นยังไงกับปราสาททองหน้าแผงแบบนี้เป็นยังไงครับพี่ นี่เลยจ้ะเคยดูแล้วกันเคยดูเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปนั้นนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะด้านซ้ายมือครับพี่จะเป็นปราสาททองหน้าดั้งเดิมเขาจะไม่ด่างไม่ป้ายไม่อะไรเลยนะเขาสีเดียวเลยแต่อันเนี้ยคือผ่าแผงมาครับพี่นี่เลยด้านขวามือเนาะ นี่จะพื้นใบเขียวป้ายแดงสวยๆแบบนี้แบบนี้แบ่งต้นนี้ครับพี่ปราสาททองผ่าแผง250 บาทจ้ะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งขึ้นให้เลือกด้วยฮะและ ต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่สองครับพี่โอ้โห แจมต้นนี้แจมจริงต้นที่2ครับพี่250 บาทปราสาททอง ผ่าแผลงแจมแจมจึ้งจึ้งแจมแจมจึ้งจึ้งนะครับพี่นี่เลยต้นที่2 250 บาทจ้ะ ราศีมีนราศีมีนบอนกับด่างราศีมีนจ้าต้นนี้เลยครับพี่150 บาทครับผมราศีมีน บอนตับราศีด่างสวยๆอีกสักหนึ่งต้นครับพี่ นี่จ้ะหนุมานประสานกายเบยใหม่เปิดโอ้โห ป้ายเยอะจัดนี่อยากจะบอกว่าไซส์นี้ครับพี่ตอนเป็นไซส์เป๊ะๆเลยไซส์เดียวกับตอนที่ผมไปซื้อมาเมื่อ2 ปีแล้วตอนนั้นผมซื้อมาต้นเดียวต้นเท่านี้นะพี่ต้นนี้เลย 55,000 <laughs> เอามาผ่าได้9 ชิ้นโอ้โห ตับแตกครับพี่55,000ไซส์นี้แต่ตอนนี้ผมแบ่ง150จ้ะหนุมานประสานกายครับพี่นี่เลย หน้าสวยๆกันแบบนี้แบบนี้จ้ะกระถาง6 นิ้วเด้อกระถาง6 นิ้วเท้าทองอินครับพี่ใบหอกด่างม่วงนะเฮ้ยต้นนี้ใบเปิดใบใหม่เปิดออก เหลืองทองมาเลยครับพี่นี่เลยจ้ะ ใบใหม่เปิดสวย เท้าทองอินเท้าทองอินเท้าทองอิน350 บาทครับผมกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วนี่จ้ะ เท้าทองอินนี่ ดูมุมนี้ดูมุมนี้ นี่เลย ด่างสวยๆครับพี่ด่างตุกใบ เท้า ทองอินเท้าทองอิน เดี๋ยวนะผม มองด้านในก่อนครับพี่มองด้านในก่อนมีอะไร แจ่มแจ่มไหมเอ่ย พันขุนผาไหมพันขุนผาไหมนี่ครับพี่นี่เลย ด่าง ขาวดำแดงเขียวโอ้หลากหลายสีหลอดเหลืองอีกอะหลอดเหลืองขาวดำแดงเขียวเหลืองทองโอ้มาสวยครบจบในต้นเดียวครับพี่ต้นนี้ไม้ใหม่ไม้แรครับพี่เพิ่ง ตอนนี้ต้องบอกว่า เป็นมีดแรกแล้วกันตอนนั้นที่ว่าแบ่งไปมันเป็นช่วงชุดไม้หน่อนะพี่นะแล้วก็อันนี้เป็นไม้ผ่ารุ่นใหม่ที่ โตมาไซส์เท่านี้แล้วกระถาง6 นิ้วครับพี่แบ่งไม้ใหม่ครับพี่พันขุนผาพันขุนผาต้นนี้ครับพี่ เปิดแบ่ง450จ้ะ450กระถาง6 นิ้วด่าง ขาวนะพี่นี่เลยใบทางขวามือใช่ไหมแล้วก็นี่จ้ะ ดำแดง เขียวตัดแล้วก็หลอดใหม่เหลืองทองมาพันขุนผาครับพี่ไม้สวยๆไม้ใหม่ไม้แร่ นี่เลย เก็บก่อนสวยก่อนหันแล้ว ต้นนี้ใบหอกด่างกระดูกม่วงเข้มๆนะครับพี่นี่เลยจ้าชื่อว่าเพชรเมืองคอนนะครับผมเพชรเมืองคอน ด่างสวยๆมีสไตล์แรดูมีมิติผมให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้แบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า จัดไปครับพี่ เพชรเมืองคอนต้นนี้ครับพี่กระถาง6 นิ้ว350 บาทจากเพชรเมืองคอน ไม้แรไม้ด่างสวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นครับพี่ ฝากไว้ในช่องฟีสด้วยจ้ะฝากไว้ในช่องฟีสด้วยนะเพชร เมืองคอนเพชรเมืองคอนจ้ะด้านบนด้านบน อมรครับผมอมรรัตนโกสินทร์นะครับพี่มีไซส์นี้มีไซส์นี้ราคาย่อมเยาลงมา200 บาทจ้ะอมรรัตนโกสินทร์เด้อกระถาง นี่6 นิ้วครับพี่ด่างสวยๆเลยอมร รัตนโกสินทร์ เศรษฐีเงินล้านต้นใหญ่กระถาง6 นิ้วหน่อมาหรือยังนี้ไซส์ขนาดนี้ครับพี่ยังไม่เห็นหน่อนะแต่ต้นใหญ่มากนี่จะน่าจะสวยเลยเศรษฐีเงินล้าน200 บาทครับพี่ เศรษฐีเงินล้านกระถาง6 นิ้ว6 นิ้วนี่เลยตรอดหมายป้ายออกมาเลยเด้อพานทะเลครับผมสวยๆกัดเม็ดสีมาแล้วครับพี่พานทะเล200 บาท200 บาท เพชรมณีไม้กัดสีเช่นกันครับพี่เพชรมณีมีหน่อด้วยมีหน่อด้วยเห็นใบแน่นๆแบบนี้นะครับพี่นี่เลยครับพี่หน่อแน่นๆหน่อแน่นๆมีหนึ่งหน่อ ตอนนี้เห็นหนึ่งหน่อไม่มั่นใจว่าต้นข้างเนี้ย เป็นหน่อเดียวกันหรือว่าอีกหน่อหนึ่งที่ว่าขึ้นมานะพี่เนาะนี่เลยจ้ะอย่างน้อยๆหนึ่งหน่อแน่นอนเพชรมณีกัดเม็ดสีมาแล้วครับพี่200 บาทตอนโตกัดชมพูเข้มทั้งใบสวยๆครับพี่ พญามุจลินต้นนี้กัดชมพูสวยหวานแล้วกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วครับพี่พญามุจลินพญามุจลินนี่จ้ะ นี่หันข้างให้ดูไซส์ใหญ่นี่ใบใหม่ใบใหม่ใบใหม่ สวยจัดครับพี่สวยจัด250 บาทจ้ะพญามุจลินพญามุจลินนี่ผมช่วยกันก่อน ติดน้องติดน้องติดนะน้องติด250 บาทครับพี่กัดสีสวยแบบนี้แล้วพญามุจลินกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วจ้าสวยๆเลย ต้นนี้ไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยบิ๊กเบิ้มเลยหงทองครับพี่หงทองเดี๋ยวเลื่อนออกอ่ะนี่หงทองหงทอง250 บาทจ้ะไม้ด่างสวยๆของทางสวนฝากไว้ด้วยครับพี่หงทองนี่ใบใหม่ล่าสุดผมเทียบฝ่ามือให้เลยพี่ ไม่ใบล่าสุดน้องยังใหญ่ ด่างด้วย250 บาทจ้ะหงทองหงทอง ไผ่ขวัญสิริครับพี่นี่เลยจ้ะป้ายสวยๆแบบนี้ใบนี้ล่าสุดผมให้ดูครับพี่ฮับเคิงฮับเคิงฮับเคิงนี่เลยเขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยๆครับพี่กระถาง6 นิ้วไผ่ขวัญสิริ250 บาทจ้ะ250ไผ่ขวัญสิริกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วสวยๆเลยเด้อ ต้นนี้ครับผมบังเกิดเกล้าครับพี่บังเกิดเกล้าสวยแจ่มแหลมๆกันอีกแล้วต้นนี้โอ้โห ป้ายลึกสวยจัดครับพี่350 บาทจ้าบังเกิดเกล้าเด้อ ลูกสยามนฤมิตครับพี่นี่เลยสวยสะกิดใจใครบ้างหรือเปล่าบังเกิดเกล้า ฮับครึ่งเลยใบนี้ฮับครึ่งเลย350 บาทครับกระถาง6 นิ้ว ด่างสวยจ้าต้นนี้ครับพี่ด่างสวยจัดเลยนี่เลยจ้าชมพูออกอมเหลืองทองเลยเนาะนี่ต้นนี้ครับพี่ รัตนลุ่งโรจน์ครับพี่รัตนลุ่งโรจน์รัตนลุ่งโรจน์สวยๆเลยต้นนี้กระถาง6นิ้วนะครับผมนี่จ้ะ150 บาทครับผมหน้าสวยๆเลยต้นนี้รัตน ลุ่งโรจน์ลุ่งโรจน์ลุ่งโรจน์มาครับผมมาทางฟากฝั่งนี้อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอะ ใบใหม่สวยจังเปิดหน้าทองแล้ว <laughs> เปิดหน้าทองแล้วอันนี้ น้ำเมืองนนท์น้ำเมืองนนท์ครับพี่ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ผมขึ้นไปแล้วมั้งเนี่ย2ต้นนะน้ำเมืองนนท์ใช่ไหมแต่อันนั้นมันเป็นฟอร์มไซส์เล็กอ่ะให้มันกันครับพี่ต้นนี้รัด น้ำเมืองนนท์น้ำเมืองนนท์100 บาท100 บาทครับพี่100 บาทต้นที่3นะแจ้ง number ให้น้องหน่อยเด้อเพราะว่าผมขึ้นไปแล้ว1กับ2เนาะก่อนหน้านี้อันนี้น้ำเมืองนนท์ต้นที่3 100 บาทกระถาง6นิ้วใบใหม่นี่ครับพี่ นี่จ้ะสุดจัดสุดจัด ใบหอกใบหอกไม่แรงหน่อยโอ้โหต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นี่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 ต้นนี้ครับพี่ ปฏิโทโอ้โห ชมพูครับพี่ส้มทองครับพี่แบบนี้แบบนี้มงคล เปิดประตูให้เปียกหน่อยแฮะ <laughs> มงคลจักรวาลครับพี่มงคลจักรวาลนี่จะไปหนังโกตีกันนะคอมซะแล้วมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยฮะ มงคล จักรวาลใบหอกด่างสวยหน้าเทพแบบนี้แบบนี้ครับพี่ต้นนี้เลย550ครับพี่มงคลจักรวาลกระถาง 5.5 นิ้วครับผม ใบใหม่ล่าสุด เป็นไง สุดจัดประหลัดบอก ขนาดวันหยุดประหลัดยังวงรถกลับมาบอกให้ว้าสุดจัดครับพี่อ่ะด้านในครับผมใบกลมชมพูหลอดใหม่เบอร์เลอร์เบอร์เตอร์ออกมาเลยครับพี่สีกาญจนาภิเษกจ้าอันนี้เป็นไม้หัวแล้วแหละพี่ไม้หัวมาแล้วเพราะว่าเป็นยุบไปช่วงหน้าร้อนเนาะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาอันนี้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาคือแบบ สวยจึ้งเลยต้นนี้ครับพี่สีกาญจนาภิเษก250 บาทครับผม ใบกลมชมพูเข้มๆหลอดใหม่เบอร์เลอร์เบอร์เลอร์ไม่ต้องสืบครับพี่หลอดมาขนาดนี้ใบเบอร์เลอร์เท่าแบบนี้แน่นอนจ้ะสีกาญจนาภิเษกเนาะอ่ะ หงทองเจอต้นนี้สวยๆครับพี่หงทองหงทองต้นนี้ครับผม200 บาทจ้ะ ใครอยากได้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่มันจะเป็นขึ้นไปก่อนหน้านี้นะพี่เนาะ210อันนั้นแต่คืออันนั้นใหญ่จริงคือเลี้ยงแบบล้อหน่อเลยนั่นนะพี่นี่อันนี้คือด่างสวยแต่ฟอร์มแบบเล็กหน่อยแต่คือด่างสวย200 บาทจ้ะต้นนี้หงทองหงทอง จัดไปเลยซับรุ่งโรจน์ครับพี่ซับรุ่งโรจน์450 บาทไม้สวยๆครับพี่กระถาง6 นิ้วแห แห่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 ครับพี่เดี๋ยว โอเคไม่ใช่ใบเบี้ยแล้ว นอจ้ะนอนี่นะครับพี่นอน้องนอ โอเคมีนอครับพี่มีนอ ราคาเดิมครับพี่อ่ะให้เท่าเดิมพูดไปแล้ว450ครับพี่450เหมือนเดิมจ้ะพี่กระถาง6ต้นนี้ได้หน่อไปด้วยได้หน่อไปด้วยนี่เลยผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละพี่ผมก็หมุนจะดูนี่ไงจะดูใบล่างใบลงใบล่างยังจะให้ดูว่าอยู่ดีนี่หน่อมาเสยหน่อมาเสย450บาทจ้าซับลุงโลดโอ้โหแดดมาครับพี่แดดมา แดดมาแดดมาจ้ะ อ่ะโอเคครับพี่เดี๋ยวผมดูด้านในก่อนมีอะไรไหมมีอะไรไหมส่องเบิงส่องเบิงก่อน ราศีมีนไหมอันนี้ก็ไม้หัวเช่นกันนะเนี่ยพี่นี่เลยแต่เป็นหน้าแผงนะต้นนี้เลยครับพี่ราศีมีนครับพี่150บาทครับผมเป็นหน้าแผงเด้ออันเนี้ย นี่เลย แต่เป็นไม้มีหัวแล้วครับพี่เพราะว่าอันนี้เป็นไม้ฟอร์มยุบช่วงสงกรานต์ผ่านมาเหมือนกันฟื้นละฟื้นละฟื้นละ150บาทจากราศีมีนแผง แทนใจแทนใจครับพี่ไม้เลมาใหม่ด่างสวยๆนะเก็บอีกหนึ่งต้นจากแทนใจต้นนี้350กระถาง6นิ้วครับผมนี่เลยใบจะออกทรงจะกลมนะพี่เนาะสวยๆเลยนะด่างสวยๆเลยต้นนี้แทนใจครับพี่แทนใจเนาะ นี่เลย รูปงามนามเพาะ350บาทกระถาง6นิ้วแทนใจจ้า ต้นนี้สวยแน่แม่จ๋าครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วอุทยานหลวงราชพฤกษ์เดี๋ยวนะต้องบอกว่าสวยแล้วครับแม่ไม่ต้องบอกไม่ใช่ว่าสวยสวยแน่แม่จ๋าเพราะว่าอันนี้สวยแล้วครับพี่สวยแล้วครับแม่นี่เลยจ้ะ <laughs> สวยแล้วครับพี่ต้นนี้อุทยานหลวงราชพฤกษ์นี่เลยจ้ะฟอร์มนี้สวยแล้วโอ้โหอัพลง8ได้เลยดีกว่าตอนนี้อยู่ในกระถางประมาณ 5.7 ครับพี่ 5.5 5.7 เนาะนี่เลย450บาทจ้ะ นี่เลยสวยแล้วจ้ะพี่จ๋า450อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่อุทยานหลวง ราชพฤกษ์สวยๆกันเลยนี่เลยจ้ะ รัศมีจันทร์รัศมีจันทร์นะพี่ต้นนี้เดี๋ยวนะผมยกมาก่อน เดี๋ยวจะแยงแสงนี่เลยครับพี่ สีแบบนี้ด่างแบบนี้ครับพี่รัศมีจันทร์สวยๆ550บาทจากกระถาง 5.5 ใบใหม่เปิดมาแล้วสวยๆเลยรัศมีจันทร์ไม้แรอีกหนึ่งต้นน่าเก็บน่าเก็บ อันไหนดีเทพพระสุธาดีกว่านี่ต้นนี้ครับพี่เหลืองทองผ่องอำไพด่างสวยๆเลยกระถาง 5.5 ครับพี่นี่จาก350บาท นี่เทพพระสุธาเหลืองแสบตาซะเหลือเกิน ปึ๊บถอยมาตรงนี้ครับผมมาแม่ฟ้าหลวงครับพี่ด่างสวยจัดจ้านในย่านนี้มีให้เลือก1 2 3 3 2 1ต้นนี้ต้นที่1ครับพี่แม่ฟ้าหลวงกระถาง6นิ้ว300บาทจ้ะ300บาทต้นที่1นะต้นที่1ต้นที่1แม่ฟ้าหลวง300บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2เอาสิเอาสิ ต้นไหนสวยกว่ากันครับพี่ผมบอกเลยสวยกินกันไม่ลงจริงต้นที่3ครับผมแม่ฟ้าหลวง300 บาทต้นที่3ใบใหม่มาแล้วครับพี่พุ่งขึ้นมาแล้วพุ่งขึ้นมาแล้ว แม่ฟ้าหลวง300 บาทต้นที่3จาก1 2 3 3 2 1เลือกได้เลยครับพี่ ปักษาพนาวันกัดสีมาแล้วเม็ดสีมาแล้วเหมือนกันครับพี่กระถาง6 นิ้วขนาด6 นิ้วนี่จะ150 บาทนกน้อยในป่าใหญ่ ปักษา พนาวันนะครับผมปักษาพนาวัน นี่เลย เฮ้ยต้องมนตาสวยอะเดี๋ยวผมแง้มนี้ก่อนนะพี่ ผมเห็นต้นหนึ่งผมเห็นต้นหนึ่งสวยๆเลยนี่จากกลางใบมาแล้วสวยแจ่มๆ ต้องมนตราครับพี่ต้องมนตรานี่เลย ไม้ด่างสวยๆอีกสักหนึ่งต้นครับผม นี่จ้าใบใหม่ใบใหม่ เปิดมาฮับครึ่งอย่างแจ่มเลยต้องมนตา350ครับพี่350กระถาง 5.5 นิ้ว นี่ครับผมเปิดด่างมาแล้วสวยๆไม้เลยอีกหนึ่งต้น ไม้ป้ายสวยจันทระเทพบุตรครับพี่นี่เลยจะแดงด้านในป้ายเขียวเขียวด้านนอกนะพี่แดงด้านในเขียวด้านนอกนะจันทระเทพบุตรไม้สวยๆต้นนี้จะแบ่ง250 บาทครับผมกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วนี้เลยครับพี่ใบใหม่ใบใหม่ใบใหม่แดงแจ๊ดแดงแป๊ดแดงเก๋ออกมาเลยจันทระ เทพบุตรนะครับผมจันทระเทพบุตรอย่าจ้องนานครับพี่เดี๋ยวใจอ่อนนะ <laughs> ได้อย่าจ้องนานเราใจอ่อนน้องกาหน่อยพี่กาต้นนี้คาบมาเยอะจริงๆคาบมาเยอะซะเหลือเกินนี่ใบนี้ใบล่าสุดครับพี่ แดงสวยเลยกาคาบพริกจ้ะกาคาบพริก400 บาทกระถาง6 นิ้วต้นนี้ต้องบอกว่า กระแสมาแรงมีแต่คนทักมาถามครับพี่ต้นนี้แหละครับพี่ฟอร์มใหญ่สุดของน้องและกาคาบพริก400 บาทแต่คือ ด่างสุดจัดประหลาดบอกเลยใบใหม่ครับพี่ด่างสวยแจ่มจัดเลยกาคาบพริก ครับผมนี่เลยจ้าอ่ะขยับมาทางด้านนี้เดี๋ยวปึ๊บกลับไปก่อนกลับไปก่อนเหนือดวงครับพี่เหนือดวงเหนือดวงนี่เลยครับพี่แดงแดงตรงนี้หลอดใหม่ก็ แดงเข้มออกมาเลยเหนือดวง550 บาทจ้ะ นี่แดงแน่แม่จ๋าแบบนี้ครับพี่กระถาง6 นิ้วแดงสุดจัดเลย550 บาทนะครับผมเหนือดวงเหนือดวงด้านข้างกันนี้เทพสายฟ้าจ้ะเทพสายฟ้า400 บาทครับผมนี่เลยด่างสวยๆหวานฉ่ำเช่นกันครับพี่เทพสายฟ้า อ่ะกลับมาที่มุมนี้ของเราครับพี่ เจ้าขาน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  เจ้าขานครับพี่ต้นนี้นี่เลยครับพี่เจ้าขานผมต้องบอกเลยว่า ของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะพี่เขาต้องมีแบบว่าชมพูก่อนชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีเหลืองทองมาปิดอีกทีนะพี่คือเขาเป็นพื้นใบเขียวเนาะนี่เลยอย่างใบนี้ครับพี่เห็นไหมเขียวชมพูเหลืองทองมันจะมีแบบ มันจะมีอีกหน้าหนึ่งก็คือเป็นเหลืองแบบเดียวเหลืองขอบใบอย่างเดียวต้นนั้นมันจะออกไปทางแผงนะพี่เนาะนี่เลยมันต้องมีชมพูมาก่อนด้วยนะครับชมพูแล้วก็มาเหลืองทองเนาะเจ้าขานเจ้าขานนี่เลยของแท้ตรงตำรับ นี่เลยไม่สูงโยงครับพี่550 บาทครับพี่ต้นนี้สวยจัดสวยจริง เจ้าขานเจ้าขาน550 บาทต้นนี้ แลจึ้งๆเลยจ้า ลิ้นมังกรไฟต้นนี้สวยแล้วครับพี่โอเค แบ่งได้ใบมันเงาครับพี่เขียวตัดแดงเลยครับพี่ ลิ้นมังกรไฟสวยๆ550 บาทจ้ากระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วครับพี่นี่เลยจ้ะ นี่ สวยแน่แม่จ๋าอีกหนึ่งต้นครับพี่นี่เลยติดแฮชแท็กให้เลยจ้ะลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟ ด้านในครับพี่สวยวันช่ำจ้าโชคร่ำซำเด้อรูปงามนามเพราะมีโชคมีลาภเฮงๆต้นนี้โชคร่ำซำโชคร่ำซำ150 บาทกระถาง6 นิ้วหน้าด่างชมพูหวานหวานจ้ะ โชคร่ำซำต้นที่1แล้วก็ต้นนี้ครับพี่ต้นที่2ครับพี่โชคร่ำซำ150 บาทต้นที่2เนาะต้นที่2มนบางแสนใหญ่ๆร้น6จ้ะ350 บาทไม้ใหม่เช่นกันเด้อมนบางแสนครับพี่อารมณ์แบบเที่ยวริมเลเดินริมหาดอะไรอารมณ์ประมาณนี้ป่ะ <laughs> มนบางแสนนะผมก็จะพาไปบางแสนซะแล้วอ่ะต้นนี้ครับผมบุษรินหน้าเทพๆด่างจึ้งๆครับพี่ไม้จำนวนน้อย หมายถึงว่าผมผ่าแล้วผมได้จำนวนน้อย <laughs> เพราะผ่ามาแล้วไม่ค่อยจะด่างครับพี่ไม่ค่อยจะด่างให้อย่างเนี้ยอ่ะคัดมาให้แล้วบุษรินครับพี่200 บาทต้นที่1ไหมต้นที่1ไหมต้นเดียวก่อนแล้วกันต้นที่1แหละต้นที่2ยังไม่ค่อยโอเครอฟอร์มก่อนด้านข้างกันนี้นะพี่เนาะอ่ะต้นนี้แหละโอเคสุดแล้ว บุษริน200 บาทจ้า200 บาทเนาะ เดี๋ยวนะ มองไปก่อนมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังก่อนต้นไหนอีกดี ทิ้งท้ายกันที่ต้นนี้แล้วกันครับพี่เดี๋ยวปีศาจแดงผมยังไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ยผมข้ามไปได้ไงแล้วปีศาจแดงมีปีศาจแดงปีศาจแดงนี่จ้ะสวยๆหลอดใหม่มาแล้วนี่ไหนดูฟอร์มด้านข้างกันหน่อยปีศาจแดงหลอดใหม่ก็มาแล้วจ้ะนี่เลยหน้าด่างสวยๆ350 บาทครับผม ผมข้ามของแรไปได้ยังไง350 บาทปีศาจแดงปีศาจแดงครับพี่ไม้แรแล้วก็ต้นนี้ครับพี่เหลืองทองใบนี้ออกอมแดงกัดมาแล้วให้พี่สวยๆนี่จ้ะ ซับประสานซับประสานครับพี่ซับประสานไม้แรสวยๆอีกหนึ่งต้น550 บาทครับพี่ตอนโตขออนุญาตใช้คำว่าโคตรสวยเด้อซับประสานเนี่ยพี่อย่างงามเลยแหละอย่างงามอย่างแจ่มผมหมุนให้ดูได้นี่เห็นไหมดูใบนี้ นี่เลย สีมาเต็มด่างเหลืองทองครับพี่ซับประสาน550 บาทกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วจ้าสนใจต้นไหนกิ้งกลางครับพี่0649310997นะครับผมก็234บารมีบอลเนาะ ชื่อนี้ครับพี่ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและฟังสวัสดี วันหยุดพักผ่อนวันสบายสบายนะครับผมสำหรับวันนี้เจอกัน คลิปหน้าสวัสดีครับผม